โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำการตั้งค่านะครับ ให้เราสามารถมองเห็นคนได้ง่าย ๆ แล้วก็เห็นคนในระยะไกลนะ ช่วยให้เราเนี่ยฝึกการมองศัตรู แล้วก็ฝึกในการเคลื่อนที่ว่าเราอ่ะจะต้องมองศัตรูยังไง หรือว่าเคลื่อนที่แบบไหนเพื่อง่ายในการยิงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปที่สนามฝึกซ้อมกันเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามซ้อมแล้วนะ เดี๋ยวผมจะเลือกแค่ปืนปืนเดียวพอ เพราะว่าไม่ได้ใช้ปืนในการสอนนะครับ หลังจากที่เราได้ปืนแล้วเดี๋ยวไปที่การตั้งค่าก่อนนะ ตั้งค่า กราฟิก สำหรับมือใหม่นะครับ ที่ต้องการฝึกการตั้งค่าต่างๆ แล้วก็ฝึกการมองศัตรูในระยะไกลเนี่ย ไม่ต้องตั้งค่าตามผมแบบนี้นะ เพราะว่าผมเป็นผู้เล่นที่เล่นมานานแล้ว ดังนั้นน่ะการตั้งค่าแรกๆควรเป็นการตั้งค่าแบบพื้นฐานก่อน เพื่อง่ายต่อการมองแล้วก็ฝึกนะครับสำหรับการตั้งค่ากราฟิก อย่างแรกเลยให้เราตั้งค่าไว้ที่ดีนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราอะมองเห็นศัตรูในระยะไกลได้ดี แล้วก็ไม่กินแบตเตอรี่มากเกินไป ส่วน frame rate เนี่ยแนะนำให้ตั้งค่า frame rate ให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ในอุปกรณ์ที่เราเล่นนะ อย่างของผมเนี่ยเป็น iPad Pro สิบเอ็ด นะ เพราะฉะนั้นเวลาเราตั้งค่ากราฟิกแบบดีแล้วอะ frame rate มันจะตั้งค่าได้สูงสุดคือ เก้าสิบ เอฟ พี เอส เลยนะ ก็ให้เราตั้งค่าไว้ที่สูงสุดเลยนะครับ แต่ถ้าสำหรับของใคร ตั้งได้แค่สูงสุดหรือ Ultra ก็ให้ตั้งไปที่สูงสุดเลย ต่อมาจะเป็นสไตล์ภาพต่างๆ ว่าตั้งค่าแบบไหนที่จะทำให้เรามองเห็นศัตรูได้ดีนะ ผมแนะนำมีอยู่ สาม แบบนะครับ หนึ่ง คือแบบกราฟิก การตั้งค่าแบบกราฟิกจะเป็นการตั้งค่าที่ตัวเกมเนี่ยกำหนดมาให้ ภาพมันจะออกจะจืดๆหน่อย แต่ว่าเราจะสามารถมองเห็นศัตรูได้ดีนะ อย่างที่สองคือแบบสดใส เป็นการตั้งค่าที่หลายๆคนชอบใช้เพราะว่าภาพมันจะสดแล้วก็สวย แต่มันก็จะแลกมากับการมองศัตรูที่เห็นได้ยากขึ้นนิดหน่อยนะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นการตั้งค่าแบบ soft ตรงเนี้ยผมแนะนำให้ตั้งค่าแบบ soft นะสำหรับมือใหม่ เพราะว่า หนึ่ง ภาพต่างๆในการมองเนี่ยมันจะมองได้ง่ายขึ้น สมมุติว่ามีงูนอนอยู่ในพุ่มหญ้าแบบนี้ ถ้าเราตั้งค่าแบบ soft เนี่ยเราจะเห็นงูได้ง่ายกว่าภาพอื่นๆนะครับ กว่ากราฟิกอื่นๆ แล้วก็การมองเห็นในระยะไกลเนี่ยจะเห็นได้ดีกว่า แต่ภาพต่างๆมันจะจืดกว่ากราฟิกแล้วก็สดใสมาก แต่มันช่วยฝึกในการมองเห็นศัตรูได้ดี ก็ฝึกการมองแบบ soft ให้คล่องก่อน แล้วก็ค่อยปรับไปที่คลาสสิกหรือสดใสในตอนหลังก็ได้นะ ต่อมาจะเป็นการตั้งค่าปรับความละเอียดภาพ ตรงนี้สำคัญมากครับ ก็คือ ตอนนี้ผมตั้งปิดเอาไว้อยู่นะ เดี๋ยวผมจะอธิบายต่อ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับ ผมจะกดออกไปก่อนนะ แล้วก็ให้เพื่อนๆดูหน้าจอของผมนะครับว่าเวลาเรามองในระยะไกลเนี่ย แถวพวกภูเขา แถวเมฆแถวอะไรที่มันเป็นเนินสูงๆเนี่ยภาพมันจะไม่ชัดแล้วก็เราจะเห็นเป็นลายเส้นกราฟิกขึ้นมาคือมันจะ ขาดความสมจริงไปนิดหน่อยหมายความว่าเวลาเรามองเนี่ยภาพมันจะไม่ค่อยชัดนะครับในระยะไกลๆแต่ถ้าเป็นในระยะใกล้แล้วก็ระยะกลางจะมองเห็นได้ตามปกติเพราะว่าเราตั้งค่าปิดเอาไว้เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากทำให้มันมองเห็นคนได้ดีขึ้น เราก็ไปที่ตั้งค่ากราฟิกนะครับแล้วก็ ไปที่เปิดนะครับจะมีอยู่สองแบบคือแบบ สอง เอ็กซ์ กับ สี่ เอ็กซ์ แต่ผมจะเลือกแบบ สอง เอ็กซ์ ให้ดูก่อนนะ กดตกลงกันนะครับแล้วก็กดออก แล้วเราก็มามองที่ภาพระยะไกลใหม่สังเกตนะครับว่าพวกภูเขาต่างๆพวกกราฟิกที่อยู่ในระยะไกลเนี่ยภาพมันจะเริ่มคมขึ้นชัดขึ้นการแตกของภาพจะลดลงนะ ก็คือจะช่วยทำให้เราเนี่ยมองเห็นศัตรูได้ได้ไกลขึ้นได้ง่ายขึ้นด้วยแต่ว่ามันก็มีข้อเสียอยู่ อ่าเราผมจะลองปรับเป็น สี่ เอ็กซ์ ดูนะครับ คราวนี้ ภูเขา ภาพในระยะไกลเนี่ยจะไม่แตกแล้วจะเห็นได้ชัดมากๆ คือภาพมันจะคมหมดเลยนะครับทั้งในระยะใกล้ระยะกลางระยะไกลมันจะช่วยทำให้เรามองเห็นศัตรูได้ดีมากๆเลยในการมองคนจากระยะไกลนะ หรือว่าในระยะใกล้ก็เหมือนกันนะครับพวกรถต่างๆพวกนี้มันจะไม่มีภาพแตกๆมาคอยซ้อนและเราจะสามารถมองเห็นได้ง่ายขึ้นเยอะเลย แต่การตั้งค่าแบบนี้ ทั้ง สอง เอ็กซ์ กับ สี่ เอ็กซ์ เนี่ย เขาบอกอยู่ว่าการตั้งค่ามีผลทันทีจะทำให้ความลื่นของภาพชัดขึ้นดีขึ้นแต่การใช้แบตเตอรี่จะเพิ่มขึ้นหมายความว่า ยิ่งเราปรับให้มันดีเท่าไหร่มันก็จะกินแบตมากขึ้นเท่านั้น ก็ให้เพื่อนๆดูว่าโทรศัพท์ของเพื่อนๆเนี่ยเวลาตั้งเนี่ยมันตั้งค่าได้ในระดับไหนเป็น สอง เอ็กซ์ หรือ สี่ เอ็กซ์ นะครับถ้าเราตั้งค่าเอาแบบกลางๆไม่กินแบตมากเกินไปก็ใช้โหมด สอง เอ็กซ์ ไป มันอาจจะไม่ได้ชัดมากที่สุดแต่ก็สามารถมองเห็นศัตรูได้ในระยะไกลได้ดีนะก็แนะนำให้ใช้ สอง เอ็กซ์ นะครับต่อมาโหมดตาบอดสีโหมดเนี้ยไม่มีผลกับการมองศัตรูนะแต่ว่าช่วยในการเวลามีศัตรูมายิงเราหรือเวลาเรามองแผนที่เนี่ยจะมองให้เราเห็นภาพแบบสบายตาขึ้น ผมตั้งแบบตาบอดสีเขียวเพราะว่ามันทำให้เรามองเห็นได้ดีนะอันนี้อยู่ที่เพื่อนๆปรับนะครับว่าอยากปรับประมาณไหน ส่วนฟังก์ชันเงาตรงนี้ผมแนะนำให้ปิดเลยเพราะว่ามันจะกินแบตเตอรี่เราแล้วก็ไม่ได้ช่วยทำให้เรามองเห็นศัตรูได้ดีนะก็ปิดไปเลยส่วนความสว่างของหน้าจอตรงนี้ แม็กซ์สุดมันปรับได้หนึ่งร้อยห้าสิบแต่ผมปรับไว้ที่หนึ่งร้อยสิบห้าเพราะว่าภาพมันจะสว่างเกินไปนะแต่ผมจะทำให้ดูหนึ่งร้อยสิบห้าเนี่ยความสว่างมีส่วนช่วยทำให้เรามองเห็นศัตรูได้ดีขึ้น แต่ถ้าเราปรับมากเกินไปอ่ะ ภาพมันจะสว่างมากแล้วเราจะแสบตาในการเล่นนะครับก็ให้ปรับตามความพอดีของเราจะเป็นหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบก็ได้แต่ว่าผมไม่แนะนำให้ปรับจนสุดนะเพราะว่ามันจะกินแบตพอสมควรเดี๋ยวเพื่อนๆดูการปรับ หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผมนะครับ ภาพมันจะประมาณนี้ มันจะสว่างในระดับกลางๆ ไม่ชัดไปแล้วก็ไม่ไม่มืดไปนะ ผมจะปรับไปหนึ่งร้อยห้าสิบให้ดู ออก คราวนี้มันจะสว่างมากๆเลย เห็นทุกอย่างได้ชัดแล้วก็มองได้ลื่นขึ้นนะครับ แต่ว่าผมอะไม่อยากให้เครื่องของเราอะมันกินแบตมากเกินไป มันจะทำให้เราเล่นเกมได้ได้ไม่นานนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะปรับให้มันพอดี หนึ่งร้อยสิบห้า เหมือนเดิม ส่วนหน้าจอที่ไม่ใช่ขนาดมาตรฐานตรงนี้อยู่ที่โทรศัพท์ของแต่ละคนนะครับว่า ปรับยังไงให้เข้ากับการเล่นของเราตรงนี้ อยู่ที่ความชอบแล้วก็ความถนัดของแต่ละคน ต่อมาหลังจากที่เราตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็นการฝึกเดินเวลามองศัตรูว่าจะต้องเดินยังไงมองยังไงให้เพื่อให้เราเห็นศัตรูได้ง่ายนะเดี๋ยวผมลงมาก่อน ปกติผู้เล่นใหม่เวลาเดินนะครับ ก็จะมองไปที่ตรงๆอย่างนี้ แล้วก็มองศัตรูแค่ในด้านตรงนะ แล้วก็มองแค่มุมซ้ายมุมขวานิดหน่อย ตามหน้าจอที่เราเห็น อันนี้คือการฝึกเดินแบบพื้นฐานครับ แต่ว่าถ้าเวลาผู้เล่นที่เล่นมานานๆแล้วอ่ะ เขาจะไม่ได้มองหน้าจอตรงกลางเป็นโฟกัสหลักแล้ว เพราะว่ายังไงอ่ะเราจะเห็นหน้าจอแนวตรงเนี่ย โดยปกติอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเวลาการฝึกเดินน่ะเราจะฝึกในการเดินทะแยงมุมครับ แล้วก็มองด้านซ้ายด้านขวาเป็นหลักมากกว่า เวลาเราจะมองตรงๆนะว่าผมจะทำให้ดู เวลาเราเดินเนี่ย เราจะมองซ้ายขวา เป็นแฉกซ้ายขวาอย่างเงี้ยตลอด เพื่อมองศัตรูในระยะไกลก่อน ต่อมาเมื่อเดินได้คล่องแล้วนะครับ เราจะฝึกการเดินแบบเอียง เพื่อมองศัตรูในมุมทะแยงมุมของเรานะ เวลาเราเดินแบบนี้เราจะมองฝั่งขวามือเป็นหลัก หรือเวลาเดินทางด้านขวาเราก็จะมองทางด้านซ้ายเป็นหลัก เบื้องต้นให้เราฝึกมองมุมใดมุมหนึ่งให้ชินก่อนครับ ถ้าฝึกด้านซ้ายก็มองด้านซ้ายแบบนี้ไปเลย เพื่อให้เราฝึกการมองด้านข้างนะ ถ้าคล่องด้านซ้ายแล้วก็มองด้านขวา มองตามตึกมองตามช่องแบบนี้ต่างๆครับ แต่เราจะไม่มองทางตรงแบบนี้แล้วนะ เพราะว่ามิติในการมองของเราน่ะมันน้อย ต่อมาพอเราฝึกทั้งซ้ายทั้งขวาคล่องแล้ว เราจะฝึกเดินทั้งสองข้างแบบพร้อมกัน ดูนะครับ มองตรงๆ มองทางซ้าย มองทางขวา มองทางซ้าย มองทางขวา มองแบบนี้ไปเรื่อยๆ เวลาเราทำการเดินหาศัตรูนะ มันจะทำให้เราอะตื่นตัวตลอดเวลา แล้วก็มองศัตรูได้ทั้งรอบด้านซ้ายขวาตรงแบบนี้ไปตลอด โอเคคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ให้เราฝึกเดินแบบนี้ไปเรื่อยๆ แรกๆเราอาจจะไม่ชิน แต่ถ้าเราเดินแบบนี้ไปตลอด เราจะทำเองโดยอัตโนมัติ โดยที่เราอ่ะไม่จำเป็นต้องมานั่งคิดแล้วว่าเราจะมองด้านไหนนะ เราจะมองศัตรูเอง มองหาวิวแบบนี้เอง โดยที่เราคล่องของมันไปเองเลย อันนี้ก็เป็นการแนะนำในเบื้องต้นนะครับสำหรับมือใหม่แล้วก็ผู้เล่นที่เล่นมาได้สักพักแล้วนะ ก็ลองเอาไปฝึกตามกันดูนะครับ อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ